สวนมะขามหวานนะครับจำนวน 60 กว่าไร่นะครับเป็นแปลงนี้นะครับ 60 กว่าไร่แต่เป็น สวนมะขามหวานเต็มๆเลยนะครับ ประมาณ 40 กว่าไร่นะครับ แต่เนื้อที่เต็มๆนะครับ ประมาณ 60 กว่าไร่นะครับ 66 ไร่นะครับ ใครที่ตามหาอยู่นะครับ ก็ ขายในราคา 2,200,000 บาทนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลพระพุทธบาทอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ คลิป ที่ผมถ่ายไว้นี่เป็นคลิปถ่ายตอนหน้าแล้งนะครับ ใบมะขามเขาก็เป็นช่วงที่เขา สลัดใบนะครับ ก็น้ำไฟเข้าถึงแล้วนะครับ มีน้ำมีไฟนะครับ ถนนเข้าถึงที่เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็เป็นมะขามหวานทั้งหมดนะครับ เป็นมะขามหวานทั้งหมดประมาณ 500 กว่าต้นนะครับ ถนนเข้าถึงที่นะครับ ห่างจาก ตัวเมืองนะครับ ประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากถนนดำนะครับ ประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะครับ เป็นทางคอนกรีตแล้วก็เป็นทางลูกรังนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เขาสลัดใบนะครับ ที่แปลงนี้นะครับเขาก็ มีทั้ง บ้านแล้วก็มี บ้านมีบาดาลนะครับ ให้หมดทุกอย่างนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ขาย2,200,000นะครับ ขายที่ตามหาที่ดินที่เป็นสวนอยู่นะครับ ถือว่าที่ดินแปลงนี้นั้น หาสงบเงียบนะครับ ใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ผมก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใน ทางบนนะครับ ข้างบนคลิปซ้ายมือนะครับ เป็นเบอร์โทรแล้วก็ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ ก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีจำนวน 60 กว่าไร่นะครับ ขาย 2,200,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีบ้านให้หนึ่งหลังด้วยนะครับ มีบ้าน มีน้ำ มีไฟ มีสเมิร์ต มีสระน้ำให้หนึ่งลูกนะครับ ลูกเล็กๆนะครับ สภาพตอนนี้ก็ยังเป็นสภาพที่ เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ผมได้ไปถ่ายไว้ แต่ตอนนี้ ใบเต็มสวนแล้วนะครับ ก็เป็นสระลูกเล็กๆนะครับ ก็มีให้หนึ่งลูกนะครับ ใครอยากจะขุดต่อ ก็ขุดได้นะครับ ก็เก็บน้ำอยู่นะครับ ดูครับสภาพพื้นที่นะครับ มีรั้วให้พร้อมนะครับ มีรั้วลวดหนาม เนี่ยครับ ก็เป็นบ้านนะครับ ให้หมดเลยนะครับ มีโอ่งแดง มีถังพักน้ำนะครับ ลักษณะของบ้านก็เป็น ข้างบนเป็นไม้นะครับ ข้างล่างเป็นปูนนะครับ มี เหล็กดัดมุ้งลวดนะครับ สามารถที่จะ มาอยู่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาต่อเติมอะไรเพิ่มแล้วนะครับ นี่ก็เป็นที่เก็บของนะครับ บ้านก็หลังใหญ่พอสมควรนะครับ ไม่ต้องมาปลูกสร้างอะไรแล้วนะครับ ก็เป็นที่เก็บของนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นที่จอดรถนะครับ ไม่ต้องมาสร้างครับ แต่จะมาต่อเติมอะไรก็ได้นะครับ พื้นที่เป็นความส่วนตัวมากนะครับล้อมรั้วลวดหนาม ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี บาดาลนะครับ มีน้ำใช้ทั้งปีไม่ขาดนะครับบาดาล